ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Station THAI ขอบคุณครับ
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำ แบ็คไลท์เป็นตัวที่2ธนาโดที่3ไอคลอนิกที่4ธนพจน์ที่5ขณะนี้ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำแบ็คไลท์เป็นตัวที่2ธนาโดที่3ไอคอนิกที่4โชคดีวันธงชัยที่5ต่อไปเป็นธนพจน์ ที่โค้งไป3ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำแบ็คไลท์เป็นตัวที่2ธนาโดที่3โชคดีวันธงชัยที่4ธนพจน์ที่5ต่อไปเป็นรักษาทรัพย์ โรมิโอโจเซฟ ที่โค้งไป2ออกทางตรง ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำโชคดีวันธงชัยเป็นตัวที่2ขณะนี้ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำโชคดีวันธงชัยเป็นตัวที่2ธนพจน์ที่3ขณะนี้ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำ ขณะนี้ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำ ขณะนี้ฮัลโหลครับเสียเป็นตัวนำ โชคดีวันธงชัยเป็นตัวที่2ธนาโดที่3อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะนี้โปรดอย่าถามเป็นตัวนำคู่กับเบบี้แคท ใจสั่งมาเป็นตัวที่3กวนอูที่4เพบอยที่5 ขณะนี้เบบี้แคทเป็นตัวนำคู่กับใจสั่งมา โปรดอย่าถามเป็นตัวที่3กวนอูที่4ตะวันเพลิงที่5ที่โค้งไป3ใจสั่งมาเป็นตัวนำเบบี้แคทเป็นตัวที่2กวนอูที่3โปรดอย่าถามที่4ตะวันเพลิงที่5ต่อไปเป็นเพย์บอยวันมีชัยม้ามังกร ที่โค้งไป2ออกทางตรง ใจสั่งมาเป็นตัวนำเบบี้แคทเป็นตัวที่2กวนอูที่3โปรดอย่าถามที่4ขณะที่ใจสั่งมาเป็นตัวนำกวนอูเป็นตัวที่2ขณะที่ใจสั่งมาเป็นตัวนำ นี่ใจสั่งมาเป็นตัวนำกวนอูเป็นตัวที่2โปรดอย่าถามที่3นี่ใจสั่งมาเป็นตัวนำโปรดอย่าถามเป็นตัวที่2กวนอูที่3อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
จากกรรมการนะครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ ฮาแลนด์เป็นตัวนำ แม่อายเป็นตัวที่สองพี่ปุ๊กที่สาม ขณะนี้แม่อายเป็นตัวนำคู่กับพี่ปุ๊กฮาแลนด์เป็นตัวที่สามหยกเพชรพลอยที่สี่ ลาเวียงโรสที่ห้าต่อไปเป็นคุณเกษรา ที่โค้งไปสามพี่ปุ๊กเป็นตัวนำคู่กับแม่อาย ฮาแลนด์เป็นตัวที่สามหยกเพชรพลอยที่สี่ ลาเวียงโรสที่ห้าต่อไปเป็น คุณเกษรา ที่โค้งไปสองออกทางตรง แม่อายเป็นตัวนำฮาแลนด์เป็นตัวที่สอง พี่ปุ๊กที่สามหยกเพชรพลอยที่สี่ ขณะนี้แม่อายเป็นตัวนำ ฮาแลนด์เริ่มแรงมาทางนอก ขณะที่ฮาแลนด์เป็นตัวนำคู่กับแม่อาย ขณะที่ฮาแลนด์เป็นตัวนำ ขณะที่ฮาแลนด์เป็นตัวนำ นี่ฮาแลนด์เป็นตัวนำหยกเพชรพลอยเป็นตัวที่สองแม่อายที่สาม อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
ไม่พร้อมครับ
ม้าออกแล้ว ข้างหน้าเนี่ยมังกรแสงชัยเป็นตัวนำคู่กับกู๊ดแมน คุณเฮงเฮงเป็นตัวที่สาม แก้วมงคลที่สี่อดัมอัมสตรองที่ห้าต่อไปเป็นมังกรโอลาน มาก้าวเจริญที่โค้งไปสามกู๊ดแมนเป็นตัวนำ แก้วมงคลเป็นตัวที่สองมังกรแสงชัยที่สาม คุณเฮงเฮงที่สี่มังกรโอลานที่ห้าต่อไปเป็นอดัมอัมสตรองมาก้าวเจริญ ที่โค้งไปสองออกทางตรง กูดแมนเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงเป็นตัวที่สอง แก้วมงคลที่สามมังกรแสงชัยที่สี่ ขณะที่คุณเฮงเฮงเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว ขณะที่คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำแก้วมงคลเป็นตัวที่สอง ขณะที่คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำแก้วมงคลเริ่มแรงมาทางนอกตัวหนึ่ง ขณะที่คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำ แก้วมงคลเป็นตัวที่สองมังกรแสงชัยที่สาม อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะ นี้ตองวิวเป็นตัวนำคู่กับมงคลปีชา ขวัญใจพี่วิบขณะนี้ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำ มงคลปีชาเป็นตัวที่สองตองวิวที่สาม เป๋าตังที่สี่ นิวแฮมเชียร์ที่ห้าต่อไปเป็นซันทาลีวินมาร์ค ที่โค้งไปสามขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำมงคลปีชาเป็นตัวที่สองเป๋าตังที่สาม ซันทาลีที่สี่ตองวิวที่ห้าต่อไปเป็นวินมาร์คเลิฟแมน ที่โค้งไปสองออกทางตรง ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำตองวิวเป็นตัวที่สองมงคลปีชาที่สาม ขณะที่ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำ มงคลปีชาเป็นตัวที่สองเป๋าตังที่สาม นี่ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำเป๋าตังเป็นตัวที่สอง ก็นี่ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำเป๋าตังเป็นตัวที่สองวินมาที่สาม นี่ขวัญใจพี่วิบเป็นตัวนำวินมาร์คเป็นตัวที่สองเป๋าตังที่สาม อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
มาออกแล้ว ฐานะนี้ลักกี้แทนเป็นตัวนำเลิศมังกรเป็นตัวที่สอง 50K ที่สาม เกตฟูเนสที่สี่ ธิดาดินที่ห้าต่อเป็นบัดดี้บัดดี้ ที่โค้งไปสาม ลักกี้แทนเป็นตัวนำ 50K เป็นตัวที่สอง เกตฟูเนสที่สามเลิศมังกรที่สี่ธิดาดินที่ห้า ต่อไปเป็นบัดดี้บัดดี้ ที่โค้งไปสองออกทางตรง ลักกี้แทนเป็นตัวนำ 50K ที่สอง นี่ลักกี้แทนเป็นตัวนำอยู่ นี่ลักกี้แทนเป็นตัวนำ 50K ที่สองธิดาดินที่สาม อันนี้ลักกี้แทนเป็นตัวนำ นี่ลักกี้แทนเป็นตัวนำ ธิดาดินที่สองเกตฟูเนสที่สาม
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
รักคุณทรัพย์ มาออกแล้ว ขณะนี้ยอดสนาเป็นตัวนำ คู่รักคุณทรัพย์ คุณอาเป็นตัวที่สามลิลลี่ที่สี่ผ่านฟ้าที่ห้าต่อไปเป็นโกวิลวิลฟูเนส น้ำเงินสอนทองและน้องไข่มุก ที่โคบายสามคุณอาเป็นตัวนำ ยอดสนาเป็นตัวที่สองรักคุณทรัพย์ที่สามลิลลี่ที่สี่วิลฟูเนสที่ห้า ต่อไปเป็น โกวิล ที่โค้งไป สองออกทางตรง คุณอาเป็นตัวนำ นี่คุณอาเป็นตัวนำยอดสนาที่สอง นี่คุณอาเป็นตัวนำยอดสนาที่สองลิลลี่ที่สาม นี่คุณอาเป็นตัวนำอยู่ นี่คุณอาเป็นตัวนำยอดสนาที่สองโกวิวเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยลิลลี่ ขณะนี้ลิลลี่เป็นตัวนำคู่โกวิวคนนี้โกวิวเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองคุณอาที่สาม
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
27ไม่พร้อมนะครับพร้อมยังครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้แก้วราชบุรีเป็นตัวนำคู่กับบัดดี้กอรี่ ไฟติ้งไอริสเป็นตัวที่สาม จันบุญนาคที่สี่ดวงน้องเล็กที่ห้า ต่อไปเป็นฝนหยก ที่โค้งไปสามไฟติ้งไอริสเป็นตัวนำบัดดี้กอรี่เป็นตัวที่สองแก้วราชบุรีที่สามจันบุญนาคที่สี่ดวงน้องเล็กที่ห้าต่อไปเป็นวินลบลบ โค้งไปสองออกทางตรง ไฟเต็งเรสเป็นตัวนำแก้วราชบุรีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยจันบุญนาคเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่แก้วราชบุรีเป็นตัวนำ นี่แก้วราชบุรีเป็นตัวนำจันบุญนาคที่สอง นี่แก้วราชบุรีเป็นตัวนำจันบุญนาคที่สองวินออฟเลิฟที่สาม นี่แก้วราชบุรีเป็นตัวนำอยู่จันบุญนาคที่สองวินออฟเลิฟที่สาม
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
มา แล้ว ขณะนี้ ขณะทูเพเป็นตัวนำคู่กับ ไวโอมิง สาวรัญชัยเป็นตัวที่สาม นิวเจอร์ซีย์ที่สี่ที่โค้งไปสามทูเพเป็นตัวนำคู่ไวโอมิง และสาวพลานชัย ลุยเซียนาเป็นตัวที่สี่ คุณภูเก็ตที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง อาราเดลุยเซียนาลุยแรงเอ็มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำ นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำ นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำไวโอมิงที่สองคุณภูเก็ตที่สามไวไฟเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่ลุยเซียนาเป็นตัวนำ ไวไฟที่สองคุณภูเก็ตที่สาม
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
มองไม่เห็นนะธง มาออกแล้ว คานาเดยอดขุนพลเป็นตัวนำ คู่ลูมินัส นี่ลูมินัสเป็นตัวนำยอดขุนพลเป็นตัวที่สอง เป็นออฟอียิปต์ที่สาม โค้งปลายสามลูมินัสเป็นตัวนำยอดขุนพลเป็นตัวที่สองนางฟ้าที่สาม ปินออฟอียิปต์ที่สี่เพชรนำโชคที่ห้าต่อไปเป็นดวงนาทีดากอนบอดี้ ที่โค้งปลายสองออกทางตรง ลูมินัสเป็นตัวนำยอดขุนพลเป็นตัวที่สองปินออฟอียิปต์ที่สาม นี่ลูมินัสเป็นตัวนำอยู่ นี่ลูมินัสเป็นตัวนำ นี่ลูมินัสเป็นตัวนำ นางฟ้าที่สอง นี่ลูมินัสเป็นตัวนำนางฟ้าที่สองดวงนาทีที่สาม นี่ลูมินัสเป็นตัวนำดวงนาทีที่สองนางฟ้าที่สาม